บอลที่สองท่านผู้ชม บอลที่สองบอลที่สองเห็นมันบ้วนอยู่
อ๋อแม่คนถึง
ซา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 
มาลำอยู่
มันมีฟดไหมนะ
ทางไม่มานำ ป่านี่โหจะมานำอยู่ พูดน่ะ เกาะน่ะ
นี่นี่ได้ว่าตัวนึงนะ
บูตัวน้อย
โอ้ โอ้สองตัวสองตัวไม่น่ะคือดินอยู่
นี่
ฮะ
จับ
ตัวเดียวอะ นี่ ทุกคน
ปลาป้อน
ปลาบูตัวหนึ่ง ปลาบู โอ้สองตัวเนี่ยปลาบู เนี่ย
อืม
อืม
น้อย
หนึ่ง
ไปเลยคอยที่ไหน
นี่ สองตัวตัวนี้ โอ้สามตัว น่ะ อืม อืม
ใส่กระงาม
อืม โอ้นี่หอยเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นแมงนะ บ้านเอ้ยอ้ายก็เห็นหอยเก็บกี้ เขาก็มาเจอบอใหม่อยู่ ห่างจากกันมาประมาณ ห้าสิบเมตร ตัวนี้เอาเลิกอยู่นี่ เอาเลิก เอาเกลือบอกบ่ได้มันเนี่ย
ดึงไอ้ด้วยเอาแหง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หักเสียออกดอกเอารถหมานบ่หมานบ่ ค่อยๆดึง บ่ทำมันสิรุดตีน
ต่ำเลย
เอาเฮาไปเลาะเซอร์เวย์เบิ่งมาเจอแล้วเนี่ย อันนี้ก็เรือนะอันนี้เขาดูดแล้วเนาะ เรือเขาแล้วเห็นโอ้ปลาปลาอย่างปลาตองนั่นเนาะ อืมปลานิลซ้ำนี่ปิ้งกำลังแซ่บ สุอ้ายไปดำอยู่น้ำค้านก็ส่วนใหญ่ได้ปลานิลรุ่นนี้ขึ้นน่ะ หาตัวละโลสองโลได้
มันหา ที่เอาอย่างใช้
เออเอาไม้ห้อยปากเอา
ว่าไม่อยากกินปลาตายบัดนี้
ฮะ
ว่าไม่อยากกินปลาตายบัดนี้
เอามันบ่มีแนวสิเฮ็ดแล้ว <laughs> ถุงยางก็บ่มี
ว่าที่ห้อง
ปลานิลปลานิลเห็นบ่นี่
น้ำขุ่นนี่ไม่เหี่ยนะ
นี่ปลาคมนี่ปลาคม นี่โอ้ ท่านผู้ชม นี่อยู่พุ่นกำลังห้าวตึมเลยเห็นบ่ กำลังห้าวตึม
จับเอาไหม
บีบเลยบีบหัวเลย มันสิรุดปลานิลวะ โอ้ปลานั่นปลาปากปลาหยัง โอ้โอ้ โอ้ยลายอยู่ โอ้เออป่าซ้ำนี่ยิงพอดีคันเฮาลงน้ำงืมนี่ป่าซ้ำนี่หลายนี่ดำยิงนะนี่มาอีกแล้ว
มาอยู่หม้องหมวกบวกควายนอน
อืมอย่างแต่มันที่มีปีงแล้วเนี่ย
มีเห็นตัวนึงกิน
อยู่นี่นะจิบหายแล้ว
เป็นย่านตี
บ่
ย่านปิงแล้วบุ้ง
อาย่านปีงแล้วเออโอเคโยนมานี่เออนี่เดี๋ยวสิมัดห้อยนี่
ซึ่งลายตัวอยู่
เห็นบ่เนี่ยอืมปลากำลังงามบ่เคยกินปลาบวกปลาหนองนี่นี่เธอลองเบิ่งดูอันนี้จะเอาอะปลานี่นะ
ฮะ
เอา
เอาอะ
เอาแล้วแล้ว
เออโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ได้หลายปิ้งแล้วอยู่อยู่ในคูเฮาก็มีด้วยนี่ในคูเฮาก็ประมาณหกเจ็ดตัวได้เดี๋ยวติดตามเขาต่อไปนี่เอาอีกบันหนึ่งแล้วนี่เอานี่เขาได้อยู่ว่างนี่เดี๋ยวห้วยหนึ่งแล้วนี่หนองนี่สิเต็มนี่แล้วเด้ท่านผู้ชมเอ้ยฝีมือเบิ่งนี่บ่ได้ซ้ำลองไปเบิ่งหนองน้อยจักลอกสองหนองนี่มันอยู่บ่คำประทันวานนะเอามาลองอีกสองสามบาทแล้วหนองนี่ก็น่าจะจบสองสามบาทเบิ่งดูโอ้คือว่าเต้นบ่แม่นอ่ะพากันปลดเกิบมาแข่งแข่งบ่ติ่งจักบาทเลยตัวนึงวะโอ้ปลาบูปลาบูอยู่นี่ตัวใหญ่ก็มีได้แต่ว่าไส้ซ้ำนี่พอดีงามอันซ้ำนี่นี่พอดีจืนกระแซบหอมดี
ประมาณที่คน
เตะอีกแล้วเตะอีกแล้วเมื่อกี้ปลาบูเพราะมันมันเป็นดินตมนะเป็นหนองเป็นขี้ตมถ้าเอาบงมบีบออกมันมันมุดหัวลงมันสิมุดหัวลงดินแล้วเขาก็จับบ่ได้มันโอ้ปลาขาวปลาขาว
หลุดมาตีเห็นได้ตัวเดียวทัน
โอ้ปลาใส่กำลังปิ้งอืมนี่มาละโยนมา
อ้าว
ตัวเดียวซ้ำ
โอเคอ๋อซ้ำกันนั่นโตซ้ำกันนั่น
เมื่อวันหนองยังอีกอ่ะนี่โอ้สนุกดีกันได้เนาะนี่เนาะ
บ้วนให้ลืม
คันมาแต่เอาเศร้านี่คักเนาะนี่ยังบ้วนอยู่หันอยู่ซะนะเอาอีกทำซ้ำเอาอีกเอาอีกเอาอีกเออพุ่นน่ะพุ่นน่ะมันโดดออกไปพุ่นน่ะออกผัวมือพุ่นล่ะ โอ้ มันน่าแจ๋เบิ่งเออเบิ่งซ้ายมือกับแม่นเบิ่งขวามือเบิ่งเบิ่งซ้ายมือตัวกับแม่นเมื่อกี้นะ พวนนึงอ่ะ น้ำท่วมขึ้นว่าซั่นท่วมทงนาหมด หอน้ำนี่มากอ่ะพากันเอาปูเอาปลาดูดแน่ ดูดแล้วก็คนอื่นมาเอาแน่ก็ยังมีอยู่ในหลายอยู่เด้
เห็นป่ะ
รุดละบ่ มันเป็นขี้ตมนี่
คิดถึงเล่นเลย คิดถึง
ปลาเค็งอ่ะ โอ้ได้แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งทุกคน เจอแล้วโอ้ยหลุด อยู่วะโอ้ยงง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 งโอ้ย เอาแล้ววันนี้ โอ้ได้เสยนี่โอ้ยตาย
ปล่อยเยอะ
เอาแล้ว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 
อ้า
เอา
แล้ววะ โอ้ย เออก็อยาก
ควงควงทางหลังนี่เบิ้งทางหลังนี่ หลุดแท้นะวันนี้โอ้
เออมันก็เออ อ้าโอ้โหแม่นตัวนี้ ฝีมือคนตัวนี้
โอ้
โอ้เกือบ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วคนละโตได้น่ะ
คนละตัว
โยนมาแห้งๆแล้วนี่
อ๋อแดงครึ่ง
โยนมาโยนมาแห้งๆ
อุ้ย
บ่มั่นใจได้โยน เออโอ้ คักคักคัก คนละโต เอามันคือว่าแดงแล้วนี่บ่ตัวนี้ คนละสี
เอาช่วยให้มันตายเลย
อืม
เอาไปปล่อยพี่น้องเลย
เอาคือแดงวะ
มันงามงามดีเนาะ
โอ้ งามดีเฮ้ยบ่เคยเห็น โอ้แม่ ซ้ำฝ่ามือเลย
เกือบออกแห่แล้ว
โอ
มันอยู่นอ้กแห่แล้วนั่นน่ะ เอาบ่ทันมัน
อืม ยังมีอยู่แสดงว่าวนไปวนมาอยู่นี่แหละ
ที่นี่ที่เจน
เออพูน่ะ มาอีกละ
โอ้ยอยู่บ้านบ้านเฮา
เฮ้ยแกนี่
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้หลายอีหลีว่ะ
ไหนวะ แล้วตัวตีตัวน้อยตี โอ้อันนี้ปลาตัวบักเยอะ เอ้ยปลาขาวนะ
อ๋อป่าคือว่าหลายปลาขาวน้อยนะ
เอามองให้ มันโลกว่าที่
โอ้ยอยู่ทางโตพี่นะทางโตก็มี
โอ้ตัวเก่า
ปลายังปลานิลอีกแล้วเฮ้ย
ปลาตัวตัวเก่า
ว่าบางกี้เห็นโยนปลายตีนบงความ ของโตนะก็ยังดิ้นนะ โอ้ มีอีหลีว่ะเฮ้ย เอามา มาเลยมาเลย ตายแล้วซ้ำตี มามา โอ้ สามตัวแล้วซ้ำกันเนี่ย ฟังเสียงลงแล้วคือบ่น่าใช่รอดละ โอ้ ตัวนี้สีคือสีแซบล่ะ โอ้นะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ โอ้คักคัก เบิ่งนี่ ปลายังนะเออ พุ่นน่ะโอ้
กระแจรถใหญ่อยู่ก้องเสื้ออ้ายเบหั้นเด้อ
โอ้มีแต่งามๆไหม
ไปแล้ว กลับมาไวแหน่เด้อ บ่มีไผอยู่สวน
โอ้
แขวงนั้นไปหาบักช่างพู้น
โอ้ตัวนี้ก็แม่น พุ่นน่ะพุ่นน่ะสามตัว แจบเลยมื้อนี้ ทุกคน สี่ตัว โอ้บาทละสามบาทละสี่ มีแต่ไส้นี่หมดอ่ะ ปลารุ่นนี้ใหญ่เลย มันใหญ่เต็มที่นี่มันห้าหกโลมันก็มีนะ พอสิปลายโลบ่
จังหวะ
เคยเห็นแต่สามโลห้าห้าโลเคยเห็นอยู่ โอ้แม่ เจ็บเจ็บนี่เฮ้ย เอาเลยเลยเอาเลยเลยท่านผู้ชม โอ้ จักตัว ตัวตัวเดียววะ ปรากฏปรากฏ เฮาว่าสิกลับแล้วเฮายังมาเห็นอยู่นี่ตึมความจริงอันนี้มันมีเจ้าของนะแต่ว่าเขาดูดแล้ว ดูดแล้ว แล้วเขาก็ปล่อยให้คนอื่นลงเอาตามหลังได้เนาะถ้าเขาบ่ทันดูดนี่โอ้แต่ว่าป่าบ้วนหลายโพดเว้ยแจนี่ โอ้มีที่ป่าใหญ่ๆบ้วนอยู่หนองพุ่นน่ะ แห้งๆแห้งๆเลยข้ามข้าม
สิข้ามมาเลย
ฟาดใส่หน้าผากกันสลับปักหน้าผากนี่
ขึ้นแล้วนะ
มามาฮอดอยู่ดอก
เอ้า
เอาแล้ว บ่ตายซำเด้ โอ้ป่า โอ้คือว่ามีปรากฏเขาบ่ทันดูดดอกเนาะเบิ่งคันเป็นอันนี้
ย่านพระเจ้ามาเห็นแล้ว ปลาไปแล้ว
ตัวใหญ่
เด้ๆๆพุ่นพุ่นพุ่น
อีกตัวนึงใส่
พุ่นพุ่น เจนั่นเด้เด้เออ
เฮ้ย สามตัวเออ
ปรากฏว่า
เอา
ปากกาเนี่ยนะ
โอ้ปรากฏเบิดสาม
ว่า
จับมาทีหนึ่ง สองเอา หลับพอได้เลย นิดเดียว มาซักเลย ปรากฏตัวนี้บ่ได้ใช่มันบอก บ่ ได้แต่ปรากฏจากตัวหนึ่ง สี่ตัว โอ้ ได้ห้าหกตัวบ่ได้เนาะ อ๋อจิบติดนะ อ้าวจิบลงเบื้องขึ้นกัน รอไปเลยนะ
ของเรางามเลย
เอางามตัวกล้องถ่ายคลิป
โอ้ปลาตามตีน
กาแฟดิ
โอ้งาไหม
บ่แหวได้อยู่หั่นติ
เต็มเต็มเลยแฮ
บ่ถึก แหยับไปอีก ถึกหน่อยเดียว
เรื่องมันล่ะ มีงานอีกแล้ว งาไหมแท้งาไหมมาเลย
อ้าว
ใช่ละจอมมันใช่ละ
จอมอยู่เครื่องกลางนี่ มัดปุ่มเขาดอก
เห็นสภาพอายเลยแม่นบ่
นี่มันอยู่อ้ายช่วย ที่แก้เสื้อทิ่มนี่นะ บ่เอาละเสื้อนี่ เอาแท้ ปลาเยอะวะ
งาไหม
โอ้โห เด็ด นกยางเลย โอ้ขาวอันนะเห็นบ่ โยนขึ้นเบื้องนั้นเลยไปง่ายง่าย
งาขึ้น
เดี๋ยวเขาไปดึง
เอาเบื้องนั่นก็ได้ขึ้นเบื้องนั่นก็ได้
เออเบื้องนี่แหละได้มาแล้ว เลาะเมื่อเลย
กาไฟเอาละ
เอาละ น้องกระดูดนะ อ๋อหนัง โอ้หนัง มือ มือจะมาแล้วนะ เป๊ะปลายบดนี่เนาะ
เสียนั่นคือบอก
ไม่ไร
ปิดคลิปเลยวะ
วังกี้ เขาไปเอาวังกี้นี่ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เอายังว่อนเต็มอยู่ไหม โอ้ ขั้นตอนกลางคืนมันนี่มันสิลิ่นแคมอยู่เด้
เออ
ปลายังปลาปากวะนี่ โอ้สะอ่อนหนองแล้วนี่ก็มีเว้ย ปลาเนี่ยไม่ได้ปล่อยจักปีเลยเนาะ โอ้ ติดตามต่อ คลิปนี้เอากันยาวๆเลยเด้อ สรุปผลงานพวกเฮาเนี่ยพุ่นน่ะ สามสี่ห้วยพุ่นน่ะสามสี่ห้วย เออไหม นี่นะ
ตอนนี้แหละ
เนี่ย เอาลง เห็นไหม โอ้ได้เครื่องโลพุ่นแล้วเบิ่งนี่ ฮอดบ่ นี่กำลังเสียวลงใส่นี่
มาหาไอ้มาแม่มาแต่เช้าไปแต่เช้า
มาเกิดแถวแถวเดียวเนี่ย
มาแถวนี้ก็ได้นะ
อืม หักหักพี่แล้วดึงแล้วออกทางนี้เลยหักนี่ออก หักตู้แล้วดึงออกเออ ดึงดึงตัวทำอิฐเอออืมมีแต่ปลารุ่นปิ้งแต่น่าแซ่บหมดเฮ้ยโอ้นะอืมสะอ่อนนี่ปลารุ่นเอาใหญ่เนี่ยโอ้มันก็แห้งหมดแล้วเนาะ <laughs> อุ่นเอาโอเคคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้สำนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาไล่เลี่ยงกันออกจากนี้เราสิเฮ็ดหยังต่อเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปต่อไปด้วยคลิปนี้ก็เอาฝากไว้สำนี้แหละอ่ะได้กินอยู่เนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเด้เว้ยน้องโลพุ่นแหละยังบ่ได้ก็ประมาณหกขีดนี่เนาะเอาประมาณห้าหกขีดอืม
อ้ายบ่แม่นคนเศร้า